อธิบายการคำนวณ RSI และการนำไปใช้ในสถานการณ์ตลาดต่างๆ RSI Relative Strength Index คืออะไรและวิธีการคำนวณ RSI หรือ Relative Strength Index เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ใช้ในการวัดความแข็งแกร่งของแนวโน้มในตลาดโดยการเปรียบเทียบระหว่างขนาดของการขึ้นและการลงของราคาช่วงเวลาที่กำหนดนิยมใช้เป็นตัวบ่งชี้ในการระบุภาวะตลาดที่มีการซื้อมากเกินไป Overbought หรือขายมากเกินไป Oversold เพื่อช่วยในการตัดสินใจลงทุน วิธีการคำนวณ RSI หนึ่ง เลือกช่วงเวลา Period โดยทั่วไปนิยมใช้ค่า สิบสี่ วัน หรือ สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับการเทรดระยะสั้น สอง คำนวณค่าเฉลี่ยของการขึ้น Average Gain และการลง Average Loss ของราคาในช่วงเวลาที่กำหนดโดยใช้สูตร ค่าเฉลี่ยการขึ้น Average Gain Sum of gains over the past สิบสี่ periods สิบสี่ ค่าเฉลี่ยการลง Average Loss Sum of losses over the past สิบสี่ periods สิบสี่ สาม คำนวณค่า อาร์ เอส Relative Strength โดยใช้สูตร อาร์ เอส Average Gain Average Loss สี่ คำนวณค่า RSI โดยใช้สูตร RSI หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่ง อาร์ เอส ค่า RSI จะอยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย การใช้ RSI ในสถานการณ์ตลาดต่างๆ หนึ่ง ภาวะ Overbought ซื้อมากเกินไป เมื่อค่า RSI สูงกว่า เจ็ดสิบ แปลว่า อาจมีการซื้อสินทรัพย์มากเกินไปทำให้ราคามีแนวโน้มที่จะปรับลงในระยะสั้นนักลงทุนสามารถใช้จังหวะนี้ในการพิจารณาขายหรือเปิดตำแหน่ง short ได้แต่ควรใช้ RSI ร่วมกับเครื่องมืออื่นๆ เช่น Moving Averages หรือ เอ็ม เอ ซี ดี เพื่อยืนยันสัญญาณ สอง ภาวะ Oversold ขายมากเกินไป เมื่อค่า RSI ต่ำกว่า สามสิบ หมายถึงอาจมีการขายสินทรัพย์มากเกินไปและมีแนวโน้มที่ราคาจะดีดกลับขึ้นนักลงทุนสามารถใช้จังหวะนี้ในการพิจารณาซื้อหรือเปิดตำแหน่ง long โดยใช้คู่กับเครื่องมืออื่นๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำของสัญญาณ สาม ภาวะ Divergence สัญญาณกลับตัว Divergence เกิดขึ้นเมื่อทิศทางของ RSI และราคาของสินทรัพย์สวนทางกัน โดยแบ่งเป็น Bullish Divergence ราคาอยู่ในขาลงแต่ RSI เริ่มปรับตัวสูงขึ้น แสดงถึงแนวโน้มที่อาจจะกลับตัวขึ้น Bearish Divergence ราคาอยู่ในขาขึ้น แต่ RSI เริ่มปรับตัวลงแสดงถึงแนวโน้มที่อาจจะกลับตัวลง สัญญาณ Divergence มักจะใช้ในการคาดการณ์การกลับตัวของแนวโน้มแต่ควรใช้ร่วมกับการวิเคราะห์แนวรับ แนวต้านและเครื่องมืออื่น ห้า ห้า สี่ ภาวะ RSI อยู่ใน Neutral Zone ห้าสิบ หากค่า RSI อยู่ใกล้ ห้าสิบ หมายถึงตลาดอยู่ในภาวะไม่ชัดเจน ระหว่างการซื้อและขายจังหวะนี้อาจเป็นสัญญาณให้พักการเทรด รอให้ตลาดชัดเจนขึ้นก่อน ห้า การ Breakout ของ RSI Level การที่ RSI ตัดผ่านเส้นระดับที่กำหนด เช่น ห้าสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ อาจบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้มระยะสั้นได้เช่นถ้า RSI ตัดขึ้นจาก สามสิบ ไปยัง ห้าสิบ อาจแสดงถึงการเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นในระยะสั้น สรุป RSI เป็นเครื่องมือที่ใช้ช่วยในการตัดสินใจเทรด และบ่งบอกภาวะตลาดแต่ควรใช้ร่วมกับเครื่องมืออื่นๆ เพื่อยืนยันการวิเคราะห์ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเองเริ่มต้นการลงทุนอย่างมั่นใจด้วยเครื่องมือทางเทคนิคที่ทรงประสิทธิภาพ เช่น RSI เปิดบัญชีกับเราเพื่อเข้าถึงข้อมูลและการวิเคราะห์ตลาดแบบมืออาชีพ พร้อมคำแนะนำเฉพาะที่ช่วยให้คุณใช้ RSI และอินดิเคเตอร์อื่น ๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สัญลักษณ์การเชื่อมโยงเปิดบัญชี Exness วันนี้ คลิกที่นี่เพื่อเปิดบัญชี https colon slash slash lin ee slash gy เก้า yf และรับโปรรีเบตพิเศษสูงสุด ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สำหรับบัญชี Standard และ Cent หรือ ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ดอลลาร์สำหรับบัญชี Pro Zero Raw ช่องทางการติดตาม YouTube ตามผมลงทุนคริปโต Facebook ตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต